สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาสรุปเลขล่างกันนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูเด่นล่างเดินดีห้าสูตรนะครับ เด่นล่างเดินดีห้าสูตร เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาทั้งห้าสูตรนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ ชนกันที่ห้าสามหกนะ งวดที่ผ่านมาทั้งห้าสูตรนี้นะครับ ก็ เปิดว่าหกนั้นไปติดดับล่างผมนะครับ เราก็เลยจับคู่ไม่ถูกนะ เข้าแค่สามตัวเดียวนะครับ ก็เรามาดูนะครับ นี่เป็นเด่นล่างเดินดีห้าสูตรนะ เป็นสูตรเดิมทั้งหมดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เด่นสาม สี่ หก แปด สูตรที่สอง เก้า ศูนย์ สอง สี่ สูตรที่สาม สี่ ห้า หก แปด สูตรที่สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็สูตรที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ ก็ทั้งห้าสูตรนี้งวดที่ผ่านมานี่ผ่านหมดเลยนะครับ ผ่านทั้งห้าสูตรเลยนะ เนี่ยครับ เรามาดูตัวชนกันเลยนะครับ ชนกันที่แปด สี่สูตรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนที่ศูนย์ สามสูตร หนึ่ง สอง สาม ชนที่สี่ สามสูตรนะ หนึ่ง สอง สาม นะ หนึ่ง สอง สาม นะชนที่เก้า สามสูตร หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็ เด่นนะครับ แปด ศูนย์ สี่ เก้า แต่ว่าผมจะให้เด่นแค่สามตัวเท่านั้นก็คือเด่น แปด ศูนย์ สี่ นะ เก้านี่ติดดับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมาติดดับล่างผมนะ ท่านใดที่ชอบก็ไม่ต้องตัด ให้ใช้ทั้งสี่ตัวก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่อาจจะมาครบก็ได้ แต่ว่าเก้าเนี่ยผมตัดออกเพราะว่าติดดับ ล่างผมดับขาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้เด่นตามสูตรนะ เด่นล่างห้าสูตรงวดนี้ผมให้เด่นที่แปด ศูนย์ สี่ นะครับ แปด ศูนย์ สี่ นะ ผมว่าน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวท่านผู้ชมนะ น่าจะมาอย่างน้อยๆหนึ่งตัวเลขคู่นะ <coughs> เรามาดูสิบล่างเดินดี สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองนะท่านผู้ชมปกติสามสูตรผมตัดออกสูตรหนึ่งมันหลุดนะ ผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาสิบล่างเดินดีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเหลือแค่สองสูตรเท่านั้นที่ผ่านเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรหนึ่งกับสูตรสองสำหรับหลักสิบนะ สูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง สาม สี่ ห้า หก แปด หนึ่งนะครับ จับชนกันเลยท่านผู้ชมชนที่สามนะครับ ชนที่สามนะ ชนที่ห้า สาม ห้า แล้วก็หก สาม ห้า หกนะครับก็ ชนแค่สามตัวเท่านั้นหลักสิบงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะสาม ห้า หกนะหลักสิบนะครับ สาม ห้า หกเรามาดูหน่วยเรามาดูหน่วยล่างเดินดีสามสูตรเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเพราะว่าสูตรเดิมเรานี่ หลุดทั้งสามสูตรเลยผมก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ไม่ใช่สูตรที่คิดขึ้นใหม่เป็นสูตรเดิมที่ผมใช้อยู่แล้วผมเอาสูตรที่ยังไม่หลุดมาเปลี่ยนให้นะครับ ก็เป็นสูตร ที่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรที่หนึ่งเด่นห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ สูตรที่สอง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สูตรที่สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดเอาทั้งสามสูตรจับชนกันเลยนะครับชนกันที่ ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้านะครับชนที่สามสูตรเลยนะครับศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้าก็เด่นหน่วยห้าตัวนะท่านผู้ชมนะ เด่นหลักสิบ สามตัวหลักหน่วยห้าตัวนะ ทีนี้เรามาดูนะครับดับสิบล่างสี่สูตร เป็นสูตรเดิมทั้งสิบดับสิบล่างแล้วก็ดับหน่วยล่างเป็นสูตรเดิมหมดเลยนะครับดับสิบล่างสี่สูตรงวดนี้ดับสี่ ห้า แปด เก้า ดับหน่วยล่างสี่สูตรงวดนี้ดับหนึ่ง สาม หก เจ็ดทั้ง ดับสิบและดับหน่วยในงวดที่ผ่านมานั้นผ่านหมดเลยนะไม่มีสูตรไหนหลุดเลยนะครับถือว่าเดินดีมากนะครับ สำหรับดับล่างงวดนี้นะสูตรของผมให้ดับที่สอง หก เก้าแค่สามตัวท่านผู้ชมนะผมให้ดับแค่สามตัวสอง หก เก้าเท่านั้นนะ มั่นใจว่าเอาอยู่ มั่นใจว่าเอาอยู่นะตามความมั่นใจแล้วก็ตามสูตรของผมนะ งวดนี้นี่ทั้งเด่นแล้วก็ดับเนี่ยผมว่า มั่นใจนะท่านผู้ชมว่า น่าจะเอาอยู่นะ ก็ส่วนผลจะออกรางวัล ผลรางวัลจะออกแบบไหนนั้นไม่ทราบนะแต่ว่าตามความมั่นใจงวดนี้ค่อนข้างมั่นใจมากนะดับน่าจะเอาอยู่สอง หก เก้านะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบดับไม่ต้องใช้นะครับชนเด่นท่านก็ขอให้เลือกเด่นนะโดยเฉพาะดับทั้งดับสิบดับหน่วยและแม้กระทั่งดับล่างเนี่ยถ้าชนเด่นของท่านให้เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเราจะมาตัดกันนะครับเด่นสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างแล้วค่อยมาจับคู่นะ เรามาดูกันเลยนะครับเรามาตัด พร้อมๆกันเลยนะ เอาดับล่างมาตัดก่อนเลยเนี่ยครับ สองหกเก้า นะ ผมตัดเลยนะครับ สองหลักสิบสองหกเก้าหกผมตัดเลยนะ เก้าผมตัดเลยนะครับ สองหกเก้าก็ทั้งสิบทั้งหน่วยนะก็สิบตัดหกหน่วยตัดเก้านะสอง สองกับหกไม่มีหลักหน่วยอันนี้ก็สองกับเก้าไม่มีหลักสิบนะครับ ก็เหลือเด่นอยู่สามห้าหลักสิบหลักหน่วยเหลือศูนย์ สี่ ห้า แปดนะทีนี้เราเอาดับหลักสิบมาตัดนะหลักสิบ สี่ ห้า แปด เก้าท่านผู้ชมสี่ ห้า แปด เก้าผมตัดเลยนะห้านะ สี่ ห้า แปด เก้าเพราะฉะนั้นเหลืออยู่สามตัวเดียว หลักสิบล่างนะท่านผู้ชมนะเหลืออยู่สามตัวเดียวหลักหน่วยหนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก เจ็ดไม่มีนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหลือเด่นอยู่สี่ตัวสำหรับหลักหน่วยนะศูนย์ สี่ ห้า แปด ค่อนข้างมั่นใจนะท่านผู้ชมนะหลักหน่วยนี่น่าจะ ดับดับ ดับตัวเดียวเองก็คือเก้าเพราะฉะนั้นเหลือเด่นหน่วยศูนย์ สี่ ห้า แปด หลักสิบเหลือ สามตัวเดียวท่านผู้ชมนะ <coughs> สามตัวเดียว เพราะฉะนั้น เด่นสิบล่างนะครับเด่นสิบล่างก็คือสามนะ สามตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลักหน่วยเด่น ศูนย์ สี่ ห้า แปด จับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลยนะก็ได้สามศูนย์นะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับ ได้เด่นสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมสามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามแปดเท่านั้นนะ ก็ ผมว่าขี้ขี้นี่ไม่น่าจะมาแหละที่ขี้ผมขอตัดเลยนะครับ งวดนี้ยังไงก็ต้องมีเลขคู่นะท่านผู้ชมนะตามสูตรตามแนวทางของผมยังไงก็ต้องมีเลขคู่นะงวดนี้นะ เพราะฉะนั้นเด่นอยู่สามชุดนะครับก็คือสามศูนย์ สามสี่ สามแปดนะ ก็ ผมให้เด่นที่สุดนะครับ ก็จะให้เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะ เหลืออยู่สามชุดเท่านั้นนะครับ นี่นะเหลืออยู่สามชุดนะ ผมให้เด่นที่สามศูนย์ เอาเด่นสามชุดก่อนสามศูนย์สามสี่ แล้วก็สามแปดนะครับนี่ เด่นจริงๆมีแค่นี้นะครับสามศูนย์สามสี่สามแปดเพราะสามห้าผมตัดทิ้งนะ สามห้าเนี่ยผมตัดทิ้งเลยนะ ไม่น่ามาขี้ๆแหละท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมให้เด่นที่สุดนะผมวงเลยนะครับ นี่เด่นที่สุดนะครับ เด่นสุดนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้รองนะครับอันนี้รองนะอันนี้รองนะ ตัวนี้กันนะครับ สามแปดนี้กันนะ อ่ารองนี่ผมให้ใส่สี สีแดงกันแล้วกันนะ เด่นสุดก็คือสามสี่สี่สามนะกลับด้วยนะครับนะ กลับด้วยนะครับ หวยไทยนะ ไม่แน่นอนนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เด่นที่สุดนะครับเด่นสุดสามสี่นะ รองสามศูนย์กันสามแปดไว้นะครับแค่สามชุดเท่านั้นนะครับเน้นทั้งสามชุดเลยนะครับ แล้วก็กลับด้วยนะครับแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือสามสี่ตัวนี้ท่านผู้ชมนะผมให้เด่นที่สุดสามสี่รองสามศูนย์กันสามแปดแค่สามชุดนี้เท่านั้นนะถ้าเด่นเรามา ดับเอาอยู่ท่านผู้ชมเด่นมาดับเอาอยู่ผมเชื่อว่า อยู่ในนี้แหละนะ ก็ มีบางท่านนะครับที่ชอบ ห้าก็จริงๆห้านี่ก็ถือว่าเด่นแต่เด่นในระดับหนึ่งแต่ว่าติดดับเยอะมากนะห้าผมนะผมก็เลยว่าตามสูตรเลยท่านผู้ชมนะสูตรส่วนใหญ่สูตรนี้เป็นสูตรเก่ามีหลักหน่วยแค่นั้นแหละท่านผู้ชมที่เป็นสูตรใหม่นะแต่ก็ ศูนย์สี่แปดมันก็เด่นเนี่ยท่านผู้ชมนะศูนย์สี่แปดก็ค่อนข้างเด่นกับเด่นของเรานะชนกันนะ แล้วก็หลักสิบเป็นสูตรเดิมอยู่แล้วนะครับก็เหลือเด่นแค่สามเพราะฉะนั้นสามศูนย์ สามสี่สามแปดผมว่านะขอให้มาทีเถอะนะครับเพราะว่าสูตรนี้ค่อนข้าง ไปในทิศทางเดียวกันทั้งเด่นและดับงวดนี้นะถึงแม้จะมีชน สามก็มีดับบ้างแต่น้อยมากท่านผู้ชมแต่ส่วนใหญ่เป็นเด่นเด่นซะเป็นส่วนใหญ่นะสามนะก็ตามสูตรแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ นี่ก็เป็นสรุปสรุปเลขล่าง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ชอบแบบไหนก็หยิบไปใช้หรือจะ นำสรุปที่ผมสรุปให้แล้วไปซื้อสลากก็แล้วแต่ท่านเป็นคนเลือกเลยนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งเด่นที่สุดสามสี่รองสามศูนย์กันสามสิบสามแปดนะท่านผู้ชมนะกลับด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสรุปเลขล่างทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้างวดวันที่สองพฤษภานะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกสนานและก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆยกช่องนะครับ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับในช่วงสงกรานต์มีเงินใช้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ